จานละ50จ้า
เฮ็ดโป้อันนี้นะ
จ้า
เอาอยู่บ่
จานละ50
เอา
ล้างแล้วเรียบร้อย
เอาอยู่บ่
เอาลูกหัว สบายดีสบายดีพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DREAM สาวลาว18คือเก่าเนาะพี่น้อง ไปเด้อพี่น้อง ตลาดบ้านดงมะไฟ ตลาดเปิดใหม่ก็มีบ่เนี่ย ว่าตลาดเปิดใหม่ก็มีบ่เนี่ย
เออมีแต่ว่า พระเจ้าขายมีคอยดีนะเปิดแต่ก็เลยบ่มานะเออมีแต่ฝนตก
ตอนนี้เราก็มาฮอดตลาดอีหยังก่อน
ดงมะไฟ
ตลาดดงมะไฟพี่น้องอยู่สกลนครเนาะ ฮะ <laughs> ฮะ
หาแมส
ตลาดอยู่ดงมะไฟสกลนครเนาะพี่น้อง มากับเอื้อย
หาแมสเอาไปไว้ใส่วะ
เน็ตบ่มี
อายาดอก
สิจะใบเขาอ่ะ <laughs> ตลาดดงมะไฟเป็นตลาดนัดหรือว่าตลาดมีทุกมื้อ
หาเขา มีทุกมื้อ
ตลาดมีทุกมื้อเด้อพี่น้อง ไป
เป็นตลาดของเทศบาลนะตรงนี้มันเป็นเทศบาล
ตลาดเทศบาล
เขตเทศบาล มันเป็นเทศบาลเมืองดงมะไฟแล้วนะ
เทศบาลเมืองพี่น้อง
มันก็เจริญเจริญนะเนาะ
อ่ะ เลาะต่อพี่น้อง เลาะต่อค่ะ ว่าใส่กรอกอีเมลกินอยู่บ่
กินอยู่บ่ขาออกมาจังซื้อ
เออเขาออกมาจากซื้อกัน หรือว่าสิซื้ออีหยัง ที่บัดข้ามาซื้อ
เอ๊ะนำเต้าหู้ขามาเอาเขา
ข้ามาจังซี่เนาะ ในซุกแล้วบ่จ๊ะ ไม่ละ10 บาทพี่น้อง
เงินเหรียญมีอยู่
ฮะ
มีอยู่นี่
เดี๋ยว
เงินเหรียญมีอยู่เอาจากไม้
เอาหาเนาะเพิ่มเมื่อช่วง
เออ
นั่ง เอาหาใหม่จ้ะ พี่น้องซื้อปลาหมึก ไม่ละ10 บาท เอาหาใหม่ได้จ้ะ แยกน้ำจิ้มได้บ่ได้จ้ะ ปลาหมึกเพื่อเด็กหน่อย ปลา อันนี้สิเป็นตลาดของเทศบาลเนาะ โอ้โหได้สิห้าสิซื้อยังสิบ่
อาหารทะเลก็มีกุ้ง
ฮะ
มีกุ้ง
จะกินบ่
อ้ามือจอคือดับ
มื้อนั้นอันกินอยู่เฮือนอันลูกแล้วมื้อนั้นเสือที่เพิ่นกินเฮ็ดน่ะกุ้งแช่น้ำปลา
บ่ อืม ลวกกุ้งบ่ กินแกงอ่อม
คือฝนสิตก แต่ตอนที่เราไปถามผ้าแดนผัดแดด้
แดดโอ เออฟิล์มโนถือไอกินตัวตู
ไปทำผ้าแดงผัดแดดแดด
ครีมเห็นอะไรไหม โอ้ยตา เออตาคือคนละวง
พอดีซุปหาใหม่เลยนะ
เอาขึ้นไม่ได้อีสาน แต่เพิ่นเออฟ้าใหม่เออตาซื้อเธอเลยเพิ่นเหนียว
ค่ะ ไปต่อ
ยัง
ยังได้บ่
โอ้แมสเขาก็มีได้ซื้อนะ
ฮะ
แมสเขามีได้ใช้หร
เอาสิซื้อให้มากิน
ยังเลย
คือเพิ่นว่าสิเอื้อยรถ สิซื้ออิหยัง
ได้อาหารสำเร็จ สิเอายัง
เอาสำเร็จบ่เอื้อย
แล้วแต่หรือสิไปเบิ่งกบกันบ่ไปเบิ่งกบกันก็ได้
ไปเบิ่งก่อนกันเนาะ
อืม
ก็จะเสีย
เหลือแค่นี้แล้วลูกหมดแล้ว
ข้าวปาด
เออซื้อมา
มะพร้าวนึ่งแล้วค่ะไม่เสีย
เขาปาดเขาเดิน
ข้าวปาด
เป็นยัง ไปพี่น้อง
มักกะหญ้าก็มีมะเขียบซาว50มักแตง10
ดอกกระเจียวก็มีพี่น้องแบบอาหารเฮ็ดหูหนู
เจียว
ถ้าสิซื้อเพียเอื้อยมากิน
ซื้อเขา
ยังมีใช่หน่อยนะ
จักบาทอันนี้
15
เอาอยู่บ่
เอาบ่เอามาให้เอาก็เอา
เอาอยู่บ่ เอามือเบกกินเนาะอันนี้
เออ พี่น้องมาซื้อดอกกระเจียวเด้อค่ะ
อันนี้10 บาทเด้อค่ะ
จ้า
แตง
ดอกกระเจียวยังมีใช่หน่อยยามนี้เนาะ ดอกกระเจียว
มาใส่ถุง
มาสกลนครก็มี <laughs> จับเลยจับมือ
มักแตงได้บ่าวบ่มักเพชรเด้
บ่ ได้อยู่
จ้า
เจอโอ้ยพี่น้องบักเขียบก็มีเด้อ
โอ้มาค่อย
อันนี้เอื้อยอาเลียนเนี่ยอะ
บ่เฮาอะ
บ่ละเหรียญ10 บาท
เรียนเฮาหลายอยู่
มาถือเดี๋ยวมันบ่อยากใส่แล้วมันเอาแต่แบ่งใส่เลย
เอาไว้จ่ายค่ารถเมล์เด้อ
พี่น้อง วิไข่ก็มี120
หลาน
บ่หลานบ่
จ้า
อันลูก
เดี๋ยวหาเบิ่ง
อันนี้สิเป็น
โอ้เดี๋ยวน้องหน่อไม้เนาะ
ขายผักฮะ อุ้ยไก่
ซื้อเครื่องในก็อยู่
ไก่ก็มี บักโม
หน่อไม้เผือนี่นะ เฮ้ยหน่อไม้หลายนี่
ถามก็จะดูอันนั้น
หน่อไม้ยังอันนี้
หน่อไม้ไล่ที่
หน่อไม้หลายบ่
บัดถามเขาจะดูบัดวันอันนั้น
ฮะ
ถามเขาจะดูบัด
หน่อไม้อย่างอีละ
หน่อไม้ไล่แหละ
หน่อไม้หลายบ่ อัน สั่งได้อยู่บ่หามาเฮอได้อยู่บ่ สายยายดิ
บัดวันอังคารเนี่ย
พ่อ ยะได้อันแรงวันจันทร์นะ
ฉันกับเสาร์วันอังคาร
สักกะเสาร์วันอังคารเราอยู่บ้านเลยอีลาอยู่บ้านเลย
เสาร์วัน
เออเดี๋ยวขึ้นไปเอาก็ได้
บ้านใหม่จ้ะ
จีนายจีโล
เยอะเองจะได้เสาร์วันอังคารไหมหาเธอได้บ่
เช้าวันอังคาร
เพราะว่าเองเราเข้ากรุงเทพนะ
เช้าวันอังคาร
อังคารที่ฮอดเออมื้ออื่นมื้อฮือนี่
บ่ได้ลาไปได้
เอาจากเอาเท่าไหร่
เอาได้
ขายนะเลย
อันนี้ถุงละ20 3ถุง50บ่ต้องปอกบ่
บ่มันมีต้องปอกเองเยอะเอาลงกรุงเทพ
น้องสั่ง
เอาเท่าเลยเอาจากร้อย
โทษล่ะ ถุงจักบาทอันนี้
ถุงละ50
กินบ่
บ่สิไปเอา
เอาบ่กินเนาะ
แกงหน่อไม้
อยู่บ้านเฮาบ่ได้กิน
บ่จะไปเอาน้ำเอาน้ำเอา
เอาขอเบอร์หน่อยเบ้
เบอร์ ซ่อมเสร็จ
ชุดแหละบ่เอื้อย
ชุดแล้วเดี๋ยวฟังโหน
อู้เลยมีเฮ็ดปัวเธอ
จานละ50จ้า
เฮ็ดโป้อันนี้นะ
จ้า
เอาอยู่บ่
จานละ50
ล้างแล้วเรียบร้อย
เอาอยู่บ่เอาจานนึงเนาะ
เอามาแกง
เออมาแกง
พี่น้องมีเฮ็ดปวกมันเด้อ
เอาจานนึงบ่หรือสองจาน
แล้วแต่เลย
จานเดียวบ่
จานเดียวมันก็บ่พอ
เอาสองจานก็ได้เอื้อย
สองจานเนาะ
บ่ได้แกงเฮ็ดปวกเพิ่นสิเจียวอันนั้นเด้อ
เออเพิ่นสิเจียวป่า
สองจานจ้า
เอาตัวนี้ลงก่อนเนาะ
เฮ็ดปวกพี่น้องสองจาน สองจานสองจานล้างแล้ว แล้วก็มาล้างอีกนะ
ล้าง ล้างเรียบร้อย
สองจานจ้า ซื้อผักจ้า
จักบาทเบ้ผักอีตู
5 บาท
อันนี้
ได้ใส่ถุงก็ได้บอก ให้เราใส่ถุงให้ก็ได้ ผักอีตู5 บาท
นี่เสื้อน้ำผักกระเจียวนี่ก็ได้
ได้ใส่ดอกกระเจียวก็ได้จะบ่เปลืองถุง โอเค ค่ะ ไปแล้ว บรรยากาศตลาดก็สิประมาณนี้พี่น้อง ไก่ ไก่ไก่ไก่ ปลาส้ม ยังเห็นลูกหัวกบลงเป็นโต
อันนี้หัวเขาเจ้าเลี้ยงอันนี้ เขาเจ้าเลี้ยง
มันตัดหางเนาะ หัวพี่น้องหัว
เลี้ยง
อ๋อจ้า
อยู่คนงามก็จิ
กิน เอาลูกหัว มีปลาคอ <laughs>
คนงามคนนี้ก็ดำหน้า แต่ว่าเราเฮ็ดทุกอย่างเลย
เฮาสิซื้อไปอีกเอื้อย
ฮะ
เฮาสิซื้ออิหยังอีก
แล้วทางอย่างของคนฟังคนนั้น
ฮะ ไปเลาะซะนั้นเนาะ เลาะพี่น้องเลาะ
อืม
อู้
ไม่หยัง
มาว่ะ
เก่งแล้วบ่
เสียงอีหยังวะ
เด็ดเลย
มีผักมีหมากไม้ หลายเนาะ
เขียดบ่ลูกกบ
เขียด
ป้าเบิดล่ะ
ของขายหลายๆพี่น้องปลา ปลาปลาปลา กุ้ง ตลาดใหญ่เนาะเลาะ
เช้าแรง
เออนี่ตอนข้างตอนเช้าตอนแลง
อืม
คนน่ะเขาเจ้าผู้เดียวนะขายน่ะ
อืม
หรือว่าสลับกันมา
บ่ล่ะ
โอ้
แต่อัน ตลาดเช้าเขาก็ลงส่วนมากเป็นแม่ค้าส่งนะ
อืม อืม
เขามากิน โอ้ยเห็ดปวกนี่
เห็ดปวกพี่น้อง
จะไปซาวินน้ำเดียวกันแล้ว
เขาเจ้าล้างให้เรียบร้อยนะเห็ดปวก
อ้าวบ่มาพรอันดอกจูมเนาะ
90 บาทจ้า
ซื้อมาแล้วเนาะมาเห็ดนู้ตัวนี้ให้งาม
เฮ็ดค่ะสุดร้านเด้ร้านขายส้มขายกางเกง
ปลาขายเบิ่งบ่ พี่น้อง ร้านขายกางเกง วัดเกิดก่อน กางเกงยีนแบบห้ามมีเยอะ
ฮะ
มีบ่กางเกงยีนเนี่ย
มีบ่เกงยีนอย่าบ่มี เกงยีนมีบ่ ซอยนี้ใช่ไหมคะ
ไป ไปไป
ซอยนี้ซอยอ๋อนี่
<laughs> คือหมักพริกพี่น้อง นี่ก็มาข้างงานคือ
ป้ามาแต่งอันถุงเท่าเลอน่ะ
ทุเรียน
แล้วพักมือ
กับข้าวแบบสำเร็จก็มีเนาะ ขาไก่ต้มจืด
ไปซื้อนั่นบักหนึ่ง
ต้มจากบาทเดียว อ๋อ
ข้าวเดียวกันอยู่บ่ ข้าว เอาข้าวเอาจุดถุง ถุงนึงบ่
ฮะเขาจะทุงเลย
น้าเรากินอยู่บ่
เขาห้องนะบ่ได้กินข้าวเหนียว
เออ เอาคันเอาถุงนึงจ้าเนื้อบางน้อยๆ
เขาพี่น้องเขา
เขา
ยังไม่ได้เขียนป้ายเลย คักพี่น้อง ก็จะเอาน้ำเนี่ย พี่ดอกแวะซื้อน้ำเต้าหู้ก่อน อะไรนี่คะ เอาแบบใส่เครื่องทุกอย่างเอากี่ถุงคะ เอาจะถุงก่อนค่อยในกินได้เลย
เอ้ยบ่กิน
แต่ว่ากิน
นาเด้
เอา3 ถุง ป้าแล้วสิกินอีกยังใช่ไหม
กินหยัง
แล้วกินอยู่กับเต้าหู้จ้ะ
บ่เราบ่กินนี่แม่
จักบาทจะลงมา
30 บาทค่ะ
นี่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 
หาเลี้ยงกินยัง
เหรียญอยู่นี่
บัดเวลาซื้อนะฮะเอาแบ่งซื้อแล้วก็เวลาเนี่ยเฮาก็ลืม อ๋อใช่ปะ
ครบอยู่บ่
โยเขาจะทอดคาน่ะเด้ ทอดสิ เอาให้จะนับเบิ่งก่อน นับเบิ่งก่อนได้จ้ะ ยายมันบ่หอดนับเบิ่ง เพราะว่าเขาจะทอดมาให้ค่ะน่ะครบจะบอก เนี่ยจ้ะไปแล้วพี่น้อง เขามึงเขามึง รู้สึกเนาะไปเนาะ สีเมื่ออะไรได้จ้ะ พาเมื่อ ซื้อแล้วก็เมื่อได้จะ กลับบ้านค่ะกลับบ้าน ซื้อแล้วก็กลับบ้าน พี่น้องตอนนี้ก็มาแต่ตลาดเรียบร้อยเนาะได้เฮ็ดปัวพี่น้องเนี่ยสองกล่องสองจานได้ไหนหนึ่งจานละ50 บาทเนาะ
เลย
เขาเจ้าล้างแล้วแต่ว่าเขาก็สิมาล้างอีก
เออมันงามๆเด้อพี่น้อง
เฮ็ดปวกข้าวอันเนี้ย
ปวดข้าว
100 บาทพี่น้อง แล้วก็ให้ได้ทำเต้าหู้เนาะของโปรด แล้วก็ซื้ออันนี้มาให้ซุ้มยายยายเลี้ยงกับยายเกิด อันนี้เขาจะเอิ้นที่ข้าวปาดเนาะเดี๋ยวค่ะ
ดอกบาท เนี่ย
แล้วก็ดอกกระเจียวพี่น้องเพิ่นแน่ที่งามเลย
ดอกกระเจียวใส่เพียน
ดอกกระเจียวก็ลวกกินกระเจียว
ร้านไหน
15 บาท พี่น้องงามเนาะ
ดอกกระเจียว
ดอกกระเจียวไปเที่ยวทางหน้า
โอ้ มาเข้าเบื่อเขาว่า
อันนี้เอื้อยเพิ่นคือต้มจืดเนาะกับมีปลาหมึกพี่น้องเบิ่งซิมปลาหมึกก่อน ปลาหมึกพี่น้อง มันก็อยู่ที่ซื้อต้นเนาะท่านใช้น้ำจิ้ม ชิมน้ำจิ้มมันได้บัดนึง
มันเพชรอะ
ต้มจืด
ต้มจืดก็เขาหู
ต้มจืดมังฮัม ชิมกันได้พี่น้องให้แม่น้ำจิ้มเขาจ้ะ เดี๋ยวพี่น้อง มาเด้อพี่น้อง FC ทุกคน
โอ้
นี่มันหยาบเนี่ย
ไหนวะ
อืม พี่ คลิปนี้ก็สิเอาไว้ส่ำนี้ได้พี่น้อง มื้อนี้ก็พาเลาะ ตลาด บ้านดงหมากไฟเนาะพี่น้องอำเภอมันเป็นลำดับเทศบาลนะ อยู่สกลนครนะพี่น้องก็ได้ของกินกับของแซ่บบ้านเฮานี่แหละ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เด้อฝากกดไลค์กดแชร์ของใจดีมาเด้อมาเลาะตลาดไก่ได้พี่น้อง <laughs> ขามโค้งมาเนาะสบายดีจ้า